ไฟหน้ารถไม่สว่างแก้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ รถยนต์เมื่อขับไปสักระยะจะพบว่าความสว่างของไฟหน้ารถยนต์เริ่มลดลงค่ะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม หากปล่อยไว้นาน ความสว่างของหลอดไฟจะลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงดับไปได้เลย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ ทางที่ดีเมื่อสังเกตพบว่าไฟหน้ารถยนต์ไม่สว่างควรรีบแก้ไขทันทีค่ะ ทำความสะอาดไฟหน้ารถยนต์ ไฟหน้ารถเหลืองหรือหมอง เป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไป ซึ่งสาเหตุอาจจะเกิดจากความร้อนของแสงแดด และความร้อนจากหลอดไฟ สามารถแก้ได้ด้วยการทำความสะอาดโคมไฟหน้าทั้งภายในและภายนอกค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟดวงใหม่ หากเกิดจากการเสื่อมสภาพ ก็แก้ได้ด้วยการเปลี่ยนหลอดไฟดวงใหม่ค่ะ ควรเปลี่ยนเป็นคู่เพื่อความสว่างของไฟทั้งสองข้างที่เท่ากัน และหากพบว่าหลอดไฟหน้ารถดวงใดดวงหนึ่งดับไป ควรรีบเปลี่ยนใหม่ทันที เพราะไม่ใช่แค่ความสว่างที่ลดลง แต่ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากไฟหน้ารถยนต์ที่สว่างเพียงข้างเดียว อาจถูกเข้าใจผิด คิดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ได้อีกด้วยค่ะ บางครั้งสาเหตุที่ทำให้ไฟหน้ารถไม่สว่างหรือดับไป อาจเกิดจากขั้วสายไฟหลวม หรือสายไฟและอุปกรณ์บางอย่างเสื่อมสภาพ สามารถแก้ได้ด้วยการขยับขั้วสายไฟ หรือนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อเดินสายไฟใหม่ค่ะ ปรับองศาหลอดไฟหน้า การปรับองศาหลอดไฟหน้าควรปรับให้ตำแหน่งของลำแสงตกกระทบพื้นถนนในระยะที่พอดี ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปค่ะ แนะนำให้ทำตอนกลางคืนเพื่อจะได้เห็นลำแสงที่ตกกระทบพื้นชัดเจนกว่าตอนกลางวันค่ะ เปลี่ยนฟิล์มกรองแสงกระจกบานหน้า ฟิล์มกรองแสงที่เข้มจนเกินไป อาจทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงค่ะ ถึงแม้จะเปลี่ยนไฟหน้าให้สว่างขนาดไหน ก็อาจจะไม่ช่วยในการมองเห็นให้ชัดเจนขึ้น หากพบว่าปัญหาเกิดจากฟิล์มกรองแสง ควรหาเวลาไปเปลี่ยนโดยเลือกความเข้มให้เหมาะสมค่ะ